สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการประกาศรางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์กันดีกว่านะครับ ก็ได้รู้กันไปแล้วถูกไหมว่าใครเนี่ยนะครับผมได้รางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์ไปนะครับก็ไม่ได้แบบผิดโผอะไรเลยนะ นั่นก็คือตัวของคาริมเบนเซม่านั่นเองครับ ตัวของเบนเซม่าเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าแบบเฮ้ยตอนแรกอะคิดว่าเบนเซม่าจะเป็นกองหน้าตัวประกอบเพราะว่าสมัยก่อนเองอะสามแนวรุกมาดริดอะมันเป็น บี บี ซี ถูกปะก็คือเบนเซม่าเบลโดนะครับผมแล้วก็แบบโดกับเบลดูจะเป็นคนที่โดดเด่นเบนเซม่าดูเป็นคนคอยช่วยเหลือสองคนนี้แต่กลับกลายเป็นว่าแม้ว่าโรนัลโดจะออกไปหรือว่าแกเรตเบลเองเนี่ยก็จะไม่ได้ลงเล่นนะครับมาดริดเองก็ยังคงเดินหน้าแล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้โดยที่มีเบนเซม่าเป็นแกนหลักและเขาก็ได้โชว์ให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่หลายๆคนมองว่าเขาเป็นตัวประกอบเองอ่ะเขาเนี่ยคือของจริงมาโดยตลอดเลยนะครับและในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยเบนเซม่าก็ยิงไปถึง สี่สิบสี่ ประตูเลยนะเยอะมากๆเลยนะครับก็ไม่แปลกใจเนาะที่เขาจะได้อย่างไม่ต้องกังขาแต่การลงคะแนนเนี่ยมันขาดลอยขนาดไหนนะครับใครเนี่ยอยู่อันดับไหนบ้างเนี่ยวันนี้จะมาเปิดโผคะแนนให้กับทุกคนดูนะครับผมถึง สิบ อันดับผู้เล่นที่อยู่ในท็อป สิบ ของรางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์นะครับผมเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ เลยแล้วกันนะครับเออร์ลิงฮาลันเนี่ยมีคนโหวตมาให้ สิบแปด โหวตนะครับจากนั้นเองนะครับผมในอันดับที่เก้าเนี่ยมีคนโหวตมาให้กับลูก้าโมดริชกองกลางทีมเดียวกับเบนเซม่านั่นแหละกองกลางของ Real Madrid ที่เคยได้รางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์ไปแล้วนะครับมีคนโหวตมาให้โมดริชเนี่ยยี่สิบโหวตนั่นเองแล้วจากนั้นในอันดับที่แปดเนี่ยนะครับก็มากับนักเตะมาดริดเหมือนกันกับตัวของวินิซิอุสจูเนียร์ที่มีคนโหวตให้สูงกว่าสองคนด้านล่างมากเลยนะครับสองคนด้านล่างเนี่ยยี่สิบกับสิบแปดนะแต่คนโหวตให้วินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยถึงหกสิบเอ็ดโหวตเลยนะครับต่อจากนั้นเองในอันดับที่เจ็ดเนี่ยนะครับก็ยังอยู่กับนักเตะมาดริดเหมือนเดิมนะครับเท่ากับว่าอันดับเจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยมาดริดหมดเลยนะครับผมโดยในอันดับที่เจ็ดเนี่ยนะครับมากับตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างติโบกูตัวบ้างดีกว่านะมีคนโหวตมาให้ทั้งหมดแปดสิบสองโหวตนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยในอันดับที่หกย้ายทีมกันบ้างดีกว่านะจะมาดริดเยอะกันไปแล้วนะครับแต่ในอันดับที่หกนี้เองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่ามีข่าวกับมาดริดบ่อยมากๆแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มามาดริดนะครับนั่นก็คือท่านประธานเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับผมประธานเป้เนี่ยมาในอันดับที่หกนะครับผมมีคนโหวตให้แปดสิบห้าโหวตนะครับแล้วจากนั้นในอันดับที่ห้าเนี่ยเราก็ย้ายกันมาที่พรีเมียร์ลีกบ้างดีกว่านะกับตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์แห่งลิเวอร์พูลที่มีคนโหวตให้สูงถึงหนึ่งร้อยสิบหกโหวตเลยนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นตัวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะก็นับฟอร์มว่าเขายังอยู่บาเยิร์นนะครับเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลที่เขายังอยู่บาเยิร์นนะครับผมก่อนที่เขาจะย้ายมาบาร์ซ่าเนี่ยมีคนโหวตให้เขาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโหวตเลยนะครับและอันดับที่สามเนี่ยก็เป็นตัวของเควินเดอบรอยแห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่มีคนโหวตให้ถึงหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้า โหวตนะครับจากนั้นเองในอันดับที่สองเนี่ยก็เป็นดาวเตะลิเวอร์พูลที่ได้ทำการย้ายมาไบเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับนั่นก็คือตัวของซาดิโอมาเน่นะครับมีคนโหวตสูงมากๆเลยนะมาเน่เนี่ยตอนนั้นอยู่ลิเวอร์พูลนะอันนี้ต้องจำไว้ก่อนว่าไม่ใช่ฟอร์มอยู่บาเยิร์นเป็นฟอร์มตอนลิเวอร์พูลมีคนโหวตให้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคะแนนนะครับมาเป็นอันดับที่สองเลยนะครับผมก็เท่ากับว่าคู่คี่มากเลยนะอันดับสอง สาม สี่เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยแต่อันดับที่หนึ่งอย่างคาริมเบนเซม่าของเราผู้ที่ได้รางวัลลูกบอลทองคำไปแล้วเนี่ยบอกกันเลยว่าคะแนนทิ้งห่างสุดๆคือแบบว่าเป็นเอกฉันท์สุดๆไปเลยนะครับมีคนโหวตให้กับเบนเซม่าเนี่ยสูงถึงห้าร้อยสี่สิบเก้าโหวตเลยครับก็เรียกได้ว่าทิ้งห่างอันดับสองอันดับสามไปเลยนะเอาอันดับสอง สามมารวมกันเนี่ยยังไม่ได้เบนเซม่าเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นรางวัลบัลลงดอร์ที่ชนะกันแบบขาดลอยแล้วก็เอกฉันท์มากๆเลยทุกคนเห็นพ้องต้องกันไหมว่าเบนเซม่าเนี่ยสมควรที่จะได้บัลลงดอร์ที่สุดแล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ละกันนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ